สวัสดี FC ที่เคารพค่ะ ตอนเช้าๆวันนี้ป้าแมวสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะป้าแมวก็พามาดูบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าแมวจะได้รื้อทำไอ้นี้ใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะฝนฟ้าก็เริ่มไม่มีแล้วเนาะปลวกมันก็เลอะกินไม้ป้าแมวจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรื้อทำใหม่รื้อโรงเรือนใหม่ ปรับใหม่ นะคะท่านผู้ชม น้ำมันท่วมไปหมดแล้วนี่ก็ปลวกกินมอดกินก็ป้าแมวก็เนี่ยป้าแมวก็เอาผ้ามันโยงใยห่อกันปลวกกันเนี่ยแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวป้าแมวจะทำใหม่แล้วทำให้มันจะได้บอนสีของเราสวยๆได้รับแดดนี่ก็ร่มมะขามมันเยอะไป บอนสีไม่ค่อยโดนแดดนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่ามันอยู่กลางแจ้งแบบเนี้ย ต้นไม้แข็งแรงค่ะ FC แต่ป้าแมวมีวันนี้ป้าแมวจะมาพาไปชมสวนป้าแมวก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ชมสวนกันก่อนเนาะเดี๋ยวป้าแมวพา ไปดูบอนสีนะคะ มาเริ่มที่ไก่นะคะป้าแมวชอบสะสมไก่ค่ะ อันนี้เป็นไก่ ฟ้าพญาลอค่ะ FC นี่นะคะ เป็นไก่ฟ้าพญาลอเขาจะสวยสีเขาจะสวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะไก่ฟ้าพญาลอนะแล้วป้าแมวก็ยังมีไก่แก้วมาลัยทองนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองป้าแมวก็ ตอนนี้ไม่มีต้นแม่ให้ดูนะคะ คือป้าแมวล้มจอมไปหมดเลยนะก็ คลิปก่อนๆนั้นป้าแมวมีอยู่นะคะท่านผู้ชมไก่แก้วมาลัยทองนะคะ อันนี้เป็นไก่ฟ้าพญาลอจ้ะต้นนี้เป็นไก่ตัวงามค่ะ FC ไก่ตัวงามนะคะต้นนี้เป็นไก่ราชาวดีค่ะ ไก่ราชาวดีเขาจะกัดสีเต็มแล้วก็สวยมากนะคะ เขาจะกัดสีเต็มยิ่งกว่านี้อีกนะคะเขาจะกัดเต็มสวยเลยค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นไก่อัมพันธ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ไก่อัมพันธ์นะจ๊ะไก่อัมพันธ์เขาจะสีสวยมากนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ สวยๆเลย ไก่อัมพันธ์เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูไก่ก่อนนะเดี๋ยวป้าแมวจะพาไป คอยแนะนำบอนสีกันนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้นี่นะคะป้าแมวก็เลี้ยงคือยังไม่ได้โตเต็มที่นะ อันนี้เป็นไก่ฝรั่ง ไก่ฝรั่งเขาจะผิดจากตัวงามคือว่าไก่ฝรั่งเขาจะมีเม็ดลายจุด ลายจุดนะคะท่านผู้ชมลายจุดสีขาวๆสลับในใบเขานะคะ นี่นะคะ เป็นไก่ฝรั่งนะจ๊ะ ค่ะ ด้านนี้เป็นไก่มเหสวนค่ะท่านผู้ชมค่ะไก่มเหสวนนะคะ นี่ไก่มเหสวน เป็นไก่ คู่บ้านคู่เมืองของเราเลยนะคะ ไก่มเหสวนคือเป็นไก่โบราณแต่ท่านผู้ชมค่ะเป็นตระกูลไก่นะคะ เป็นตระกูลไก่ที่ป้าแมวสะสมนะ มาด้านนี้ก็เป็นไก่ชวนประคอง ไก่ชวนประคองเขาจะกัดเป็นสีชมพูเต็มใบนะคะท่านผู้ชมขาไก่ชวนประคองนะคะ นี่นะคะจะกัดเป็นชมพูเต็มใบเลยนะคะ ไก่ชวนประคองค่ะ ตอนนี้เริ่มสีมาเม็ดมาแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็ป้าแมวก็ยังมีไก่สุกสงวน เขาจะกัดใบ เต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสุกไก่สุกสงวนก็จะสวยจ้ะ มาด้านนี้ก็เป็นไก่แก้วไพฑูรย์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นไก่แก้วไพฑูรย์แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูบอนสีสวยๆนะคะ FC อย่าเพิ่งเบื่อป้าแมวนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ไก่แก้วไพฑูรย์เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะเบอร์โทรของป้าแมวนะคะ 0932861189 0643193413 นะคะท่านผู้ชมเบอร์ป้าแมวนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่เป็นเบอร์ป้าแมวโทรหรือ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะถ้าป้าแมวโทรไม่ติดก็โทรย้ำๆหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้หลังจากทำ YouTube แล้วนะคะ วันนี้ป้าแมวก็จะไป เอานางพิ้วบนเขามาให้ FC นะคะวันนี้ถ้าเกิดโทรไม่ติดถ้าป้าแมวขึ้นเขาไปไงก็ท่านผู้ชมก็โทรย้ำๆหน่อยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าหลังจากปล่อย YouTube ไปแล้วนะคะป้าแมวก็ บอก FC นะคะ ค่ะถ้า เดี๋ยวป้าแมวจะมาเริ่มวันนี้ป้าแมวมีบอนสีราคา50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะราคา50 บาทขึ้นไปเนาะ50 บาท70 บาท100 บาทวันนี้50 บาทน่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะคะป้าแมวจัดให้50 บาทเนาะปีเดือนนี้ทั้งเดือนจะจัดเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะส่งท้ายปีเก่านะคะป้าแมวจะหาบอนสีสวยๆมาฝาก FC ได้ F บอนสีสวยๆไป ปลูก วันคริสต์มาสก็ได้นะคะเป็นวันคริสต์มาสที่จะถึงนี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆของเราแล้วก็มีต้นไม้คริสต์มาสมาประดับสักต้นหนึ่งแล้วก็เอาบอนสีของเราเนี่ยเข้าไปนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าของคนไทยเรานะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะ ค่าส่งของป้าแมวก็เหมาอยู่ที่70 บาทนะคะ FC เพราะป้าแมวขายบอนสีถูกป้าแมวไม่ได้บวก เราไม่ได้กำไรเยอะนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวขายราคา50 บาท70 บาทท่านผู้ชมก็ ดูตามที่ป้าแมวพูดไปได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะเหมากี่กระถางก็ได้10 กระถาง20 กระถาง2 กระถางก็อยู่ที่70 บาทนะคะ ค่ะ70 บาทกระถางเดียวก็70 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นการค่าส่งนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางเดียวก็70 บาท2 กระถางก็70 บาท คือไล่70 บาทไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ F ให้คุ้มนะคะท่านผู้ชม F ให้คุ้มนะคะของป้าแมวขาย50 บาท ไม่แพงนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่อันนี้ป้าแมวจะเรียกว่าลูกไม้แตงโมนะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้แตงโมค่ะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะมีแค่นี้แล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะป้าแมวขายให้ราคาอยู่ที่50 บาทนะจ๊ะ FC ราคา50 บาทนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยค่ะเดี๋ยวป้าแมวเข้าไปข้างในก่อนนะเพราะมันต้องเข้าไปค่อยๆเข้าไปเนาะ ค่ะ เข้ามาเลย ท่านผู้ชมค่ะไก่แก้วไพฑูรย์ของป้าแมวเนี่ย ในกระถางเนี่ยเขามี2 ต้นนี่นะคะ2 ต้น 2 ต้นทุกกระถางนะคะป้าแมวขอ70 บาทนะ ถ้าอันไหนมีต้นเดียวป้าแมวขอ50 บาทนะคะท่านผู้ชมซึ่งเขาจะมี2 ต้นทุกกระถางนะคะไก่แก้วไพฑูรย์นะ70 บาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะนี่คืออันนี้ป้าแมวขอนะคะ มันเป็น2 ต้นนะ70 บาทจ้ะแล้วมาด้านนี้ เดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังก่อน50 บาทจ้ะ ตับจังหวัดสงขลาค่ะท่านผู้ชมค่ะตับจังหวัดสงขลานะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นตับจังหวัดสงขลาค่ะ นี่นะคะไซส์แบบนี้เลยนะ50 บาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะ FC F ไปได้เลยนะคะ ตับจังหวัดสงขลาเขาจะเป็นบอนใบกลม นี่นะคะ สวยค่ะ ตับจังหวัดสงขลาเวลาโตไปสีกระดูกใบเขาจะขึ้นมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยตับจังหวัดสงขลานะคะ ราคา50 บาทจ้ะ จอมทัพของป้าแมวก็50 บาทนะคะ นี่นะคะ จอมทัพไซส์นี้เลยนะคะท่านผู้ชม50 บาทจ้ะ ค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้เดี๋ยวไล่50 บาทไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเอา50 บาทไปก่อนเนาะ ต่อมานี่ค่ะ อันนี้เป็นนกสุดแสวง นกสุดแสวงในกระถางนี้มี2ต้น อันนี้มี2ต้นทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม2ต้นทุกกระถางนะคะ นกสุดแสวงเนี่ย ทีแรกเขาจะเป็น ขุนไก่ที่ป้าย พอไม่ป้ายปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นนกสุดแสวงทันทีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้มี2ต้นในกระถางทุกต้นทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม ทุกกระถางนะคะ มี2ต้นหมดค่ะ อยู่ที่70 บาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะ70 บาท อันนี้ต้นเดียว50 บาทนะคะท่านผู้ชม50 บาทก็มีค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ50 บาทค่ะ ต้นเดียวนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ นกสุดแสวงนะ ค่ะ มาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมมาด้านนี้ ด้านนี้เป็นคุณหญิงนะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณหญิงเขาจะกัดเป็นใบสีชมพูทั้งหมดนะคะ คุณหญิงนะคะป้าแมวขายให้ราคาอยู่ที่ เอาไป50 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะคุณหญิงนะคะ50 บาทนี่นะคะ คุณหญิงสวยๆเลยนะ50 บาท ค่ะ แล้วต่อมาเป็นนางไหมค่ะ นางไหมของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมถ้าจะกัดสีสวยมากนะ นี่นะคะ นางไหมนะคะ นางไหมป้าแมวขายให้50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม50 บาท อันนี้ก็เป็นเท้าลำไพแดงท่านผู้ชมค่ะเท้าลำไพแดง50 บาทนะจ๊ะเอาราคา50 บาทไปก่อนนะ นี่นะคะ50 บาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะเดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อนเอาไปด้วยเลยเพราะมันอยู่ด้วยกันเนาะ ค่ะอันนี้รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าในกระถางมี2ต้นนะคะนี่เอา วันนี้ป้าแมวแบ่งปันให้นะคะท่านผู้ชมหมดแล้วนะคะ มีแค่นี้นะรวยล้นฟ้า เอา70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะคะรวยล้นฟ้านะ อันนี้ก็มีรวยล้นฟ้าคู่กับลูกไม้นะคะ ให้70 บาทนะคะ มีแค่นี้นะคะรวยล้นฟ้านะ อ้าวมีมิ่งมงคลอีกต้นเดียวท่านผู้ชมบอกป้าแมวนะว่า ราคาเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมเอามิ่งมงคลต้นนี้เหลือต้นเดียวนะเอาไป70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมีต้นเดียวนะคะ70 บาทค่ะ อันนี้ยอดมงกุฎนะคะท่านผู้ชมเป็นมงกุฎเพชรค่ะขออภัย มงกุฎเพชรนะคะเขามีหลายหน้านะท่านผู้ชมเอาไป70 บาทนะคะต้นนี้นะ70 บาทจ้ะมงกุฎเพชรนะ ค่ะมาด้านนี้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะราคา50 บาทนะคะ นี่เป็นนางฟ้า นางฟ้าจำแลงหรือว่าอัปสรสวรรค์ที่ไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา50 บาทจ้ะ FC นี่นะคะ มีอยู่4กระถางนะจ๊ะของป้าแมวนะ50 บาทจ้ะแล้วก็ต่อมาเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะกระถางละ50 บาทจ้ะท่านผู้ชมนี่นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นมงกุฎเพชรเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะมงกุฎเพชรนะคะเห็นไหมคะมีหลายหน้านะ50 บาทนะคะใบใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะ50 บาทนะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ธาตุบางแก้วนะคะ50 บาทท่านผู้ชม อันนี้ป้าแมวลืมชื่อจ้ะนี่นะคะเอาไป50 บาทเลยนะท่านผู้ชมค่ะ50 บาทนะ นี่นะคะ50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นศิลาแผงนะคะศิลาหุ้มทองแผงค่ะท่านผู้ชมค่ะศิลาหุ้มทองแผงกระถางนี้ ป้าแมวขอ70 บาทนะจ๊ะ70 บาท ชมพูทวีป มีกระถางเดียว50 บาทจ้ะ นะคะท่านผู้ชมป้าแมวอันไหนนึกชื่อไม่ได้ก็บอกว่าลืมชื่อนะคะท่านผู้ชมก็ แคปหน้าจอมาได้นะคะนี่ อันนี้เหมือน สีเบญจรงค์เลยนะคะเอา50 บาทพอมันเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าป้าแมวนะเอา50 บาทนะคะนึกชื่อไม่ออกจริงๆ50 บาทจ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็50 บาทนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าดูตามรูปนะ50 บาทจ้ะนี่นะคะ เพราะว่าบอนบางทีป้าแมวจะพูดแล้วไปพูดตัวนู้นปุ๊บมาพูดตัวนี้มันลืมชื่อค่ะ FC นี่นะคะ50 บาทนะจ๊ะสวยๆเลยนะคะบอนมีชื่อ เดี๋ยวป้าแมวนึกชื่อได้ป้าแมวก็จะบอกท่านผู้ชมก็ ไลน์มาหาป้าแมวได้นะจ๊ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเศรษฐีสุพรรณของป้าแมวเขาจะมี2แบบอันนี้คือยังไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมยังไม่กัดสีนะกัดสีก็จะเป็นสีชมพูสวยมากนะคะอันนี้ยังไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมเริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะนี่นะคะบางต้นเขาก็เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมนี่บางต้นก็เป็นแบบนี้นะเขาจะกัดสีนะคะมีโอกาสสวยนะคะในกระถางมี2ต้นค่ะท่านผู้ชมค่ะในกระถางมี2ต้นนะคะนี่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะป้าแมวขายให้70 บาทนะคะท่านผู้ชม ในกระถางมี2ต้นนะจ๊ะ70 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะมีอยู่4กระถางนะคะแต่ป้าแมวเอาออกมาแค่นี้นะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ70 บาทจ้ะ มาด้านนี้โอ้โหสวยจังเลยเกาะเกร็ดของป้าแมวมีอยู่กระถางเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะเกาะเกร็ดมีกระถางเดียวเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะคะเอาไป70 บาทจ้ะมีกระถางเดียวเนาะ นะคะเกาะเกร็ด ด้านนี้เป็นปราสาททองปราสาททองฟอร์มกอแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะปราสาททองฟอร์มกอแบบนี้เลย นี่นะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เอา100 บาทค่ะขอ100 บาทนะจ๊ะฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะท่านผู้ชมปราสาททองนะคะฟอร์มกอใหญ่ๆขอ100 บาทค่ะ แล้วต่อมาอันนี้ก็ฟอร์มกอเหมือนกันนี่นะคะปราสาททองกัดสีแบบนี้แล้วนะคะคู่กับนำโชคนะคะปราสาททองคู่กับนำโชคป้าแมวก็ขายให้100 บาทนะคะท่านผู้ชมปราสาททองคู่กับนำโชคนะคะ100 บาทค่ะฟอร์มกอก็100 บาทค่ะ กระถางนี้เป็นเท้าจันทชนนะคะเท้าจันทชนท่านผู้ชมค่ะเท้าจันทชนนะคะ กระถางนี้มี3ต้นค่ะท่านผู้ชมกระถางนี้มี3ต้นนะคะเท้าจันทชนนะคะ3ต้นป้าแมวขอ200บาทนะคะท่านผู้ชม3ต้นนะคะขอ200บาทค่ะ นี่นะคะป้ายมาแบบนี้เลยนะคะเท้าจันทชนนะคะ นี่มี3ใบเข้า4ใบนะคะท่านผู้ชม100บาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะเท้าจันทชนนะคะ ขออยู่ที่100บาทจ้ะท่านผู้ชมนี่นะคะเท้าจันทชนสวยๆเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ สีเทพารักษ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะสีเทพารักษ์มีอยู่2กระถางนะคะเอาไปกระถางละ70บาทนะสีเทพารักษ์ค่ะ กระถางละ70บาทนะคะ FC นี่นะคะ ความสูงของเขาก็ เกือบ ประมาณสัก เท่าไหร่เนี่ยเลยฝ่ามือป้าแมวไปแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเลยฝ่ามือไปแล้วนะ กระถางละ70บาทจ้ะ ต่อมามนสวรรค์ไซส์ใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมค่ะมีกระถางเดียวนะคะมนสวรรค์ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ขอ100บาทจ้ะท่านผู้ชมค่ะกระถางนี้ขอ100บาทนะคะมนสวรรค์นะ แล้วก็มีพัทยาอยู่กระถางเดียวจ้ะนี่นะคะพัทยา ขอ100บาทเหมือนกันนะจ๊ะพัทยานะท่านผู้ชมค่ะพัทยาก็100บาทจ้ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาด้านนี้ค่ะด้านนี้ราคา50บาทนะคะหงสุวรรณกัดสีสวยๆมาแล้วนะคะที่ FC ต้องการนะคะนี่นะคะอัดกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะบางต้นก็เป็นแบบนี้แต่เขาไปถึง FC เขาก็จะกัดสีสวยนะคะ50บาททุกกระถางนะคะหงสุวรรณนะนี่นะคะท่านผู้ชม50บาทนะคะหงสุวรรณอ่ะ อันนี้เป็นตะละแม่นะคะตะละแม่ป้าแมวว่าขายให้50บาทนะจ๊ะมี3กระถางนะ ตะละแม่ค่ะปู่มั่นเอา50บาทค่ะมี2กระถางนะคะปู่มั่นเป็นบอนเก่านะคะท่านผู้ชมปู่มั่นเป็นใบกลม ลายไทยนะคะ กระถางละ50บาทจ้ะนะคะพญาเสวกค่ะพญาเสวกนะคะท่านผู้ชมพญาเสวกสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ50บาทนะจ๊ะพญาเสวกนะ ค่ะมาด้านนี้เหลืออยู่ต้นเดียวค่ะศิลาแผงเขียวแต่เขาติดด่างมานิดนึงนะคะท่านผู้ชมศิลาแผงเขียวติดด่างมานิดเดียวมีต้นเดียวค่ะป้าแมวขายให้70บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ70บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ องค์หญิงน้อยเหลืออยู่2กระถางค่ะกระถางละ50บาทนะคะเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วนะนี่นะคะกระถางละ50บาทจ้ะ FC นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูด้านนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็น เรนูนครนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นเรนูนครนะคะเป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชมเป็นลูกไม้บอนใบกลมนะคะนี่เขาโตสวยมาสีสวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะลูกไม้นะคะ ลูกไม้แบบนี้ป้าแมว กระถางนี้ป้าแมวให้70บาทนะคะ FC มีกระถางเดียวนะจ๊ะเป็นบอนใบกลมนะคะ มีกระถางเดียวค่ะ70บาท เดี๋ยวนะใบมันพันกัน เจ้าจักรพรรดิค่ะมีต้นเดียวท่านผู้ชมค่ะกัดสีและมีต้นเดียวป้าแมวขอ50 บาทนะคะมีต้นเดียวนะ50 บาทจ้ะนี่นะคะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะกัดสีมาแบบนี้แล้วนะลุ้นป้ายนะคะลุ้นป้ายแต่ไม่ต้องลุ้นแต่เขาก็สวยนะคะนี่นะคะเจ้าจักรพรรดิ50 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็องค์หญิงทอฝันเดี๋ยวเขาโตมาเขาจะเป็นใบสีแดงๆสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ50 บาทจ้ะมีกระถางเดียวนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า50 บาทจ้ะ แล้วต่อมาเป็นไก่อัมพันธ์นะคะท่านผู้ชมไก่อัมพันธ์นะคะ ไก่อัมพันธ์ป้าแมวขายให้กระถางละ70 บาทนะคะท่านผู้ชมไก่อัมพันธ์70 บาทนะ ไก่ราชาวดี ใบนี้ แต่ใต้ใบเขาจะสวยนะไก่ราชาวดีอ่ะป้าแมวขายให้70 บาทนะคะไก่ราชาวดีสูงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน โอ้ยท่านผู้ชมค่ะ มันมี3ต้นเดี๋ยวก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ3ต้นนะคะไก่ราชาวดี อ่ะป้าแมวขอ100 บาทกันแล้วกันท่านผู้ชม3ต้นนะคะ100 บาทนะถือว่าต้นละได้ไปต้นละ35 บาทเลยนะคะถูกมากนะคะ3ต้นนะคะไก่ราชาวดีนะ100 บาทค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ 100 บาทนะ กระถางนี้ก็มี2ต้นป้าแมวก็ขอ100 บาทแล้วกันท่านผู้ชมจ๋านะคะไก่ราชาวดีนะ ขอกระถางละ100 บาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋าไก่ราชาวดีสวยๆเลยจ้ะ ต่อมาเป็นปิ่นรัดปิ่นรัดเป็นบอนเก่าบอนโบราณของเราค่ะ FC นี่นะคะปิ่นรัดนะคะป้าแมวขายให้70 บาทจ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชม70 บาททุกกระถางนะคะกัดเม็ดสีมาแล้วนะคะปิ่นรัดนะ ไก่ตัวงามของป้าแมวนะคะท่านผู้ชมค่ะฟอร์มกอแบบนี้นะคะมี3ต้นนะคะฟอร์มกอ3ต้นอ่ะ วันนี้ป้าแมวให้อยู่ที่ เอาไปเลยนะคะท่านผู้ชม เท่าไหร่ดี3ต้นนะคะ3ต้นไก่ตัวงาม3ต้นเอาขอ70 บาทแล้วกันท่านผู้ชมค่ะ70 บาทนะมีอยู่2กระถางนะคะ มี2กระถางนะคะไก่ตัวงามนะมี2กระถางค่ะ70 บาท ต่อมาทศกัณฐ์ของป้าแมวกัดสีสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่นะคะป้าแมวขออยู่ที่90 บาทจ้ะ FC นี่นะคะ90 บาทนะ มีอยู่แค่นี้นะคะมี2กระถางจ้ะ90 บาทนะคะ FC นี่นะคะทศกัณฐ์ของป้าแมวนะคะ90 บาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้ฤาษีโคบุตรเขาจะกัดสีสวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมเห็นใบเขียวๆแบบนี้ถ้าป้าแมวส่งไปให้ใบเขียวๆแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กัดสีนะคะท่านผู้ชมเขาจะกัดเริ่มอันนี้เริ่มมาสีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะในกระถางมี2ต้นนะคะฤาษีโคบุตรในกระถางมี2ต้นนะ นี่นะคะท่านผู้ชมในกระถางมี2ต้นนะคะป้าแมวขายให้70 บาทนะจ๊ะวันนี้70 บาท50 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ผีเสื้อสมุทร50 บาทจ้ะท่านผู้ชมขาผีเสื้อสมุทร50 บาทนะ อันนี้เป็นนางไหมเขียวคู่เจ้าจักรพรรดินะคะมีกระถางเดียวก็70 บาทจ้ะท่านผู้ชมขานี่นะคะนางไหมเขียวคู่เจ้าจักรพรรดิท่านผู้ชมบอกป้าแมวนะคะว่าอะไรคู่อะไรเนาะ นางไหมเขียวคู่เจ้าจักรพรรดิ70 บาทจ้ะ มาแล้วมาแล้วตอนนี้ป้าแมวเอาบอนสีสวยๆถูกๆมาฝาก FC ค่ะ แล้วต้นกระถางเนี่ยท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกไม้ที่สวยมากค่ะท่านผู้ชม เป็นลูกไม้ที่สวยมากนะคะ นี่เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะป้าแมวให้ไป70 บาทนะนี่นะคะท่านผู้ชมให้ไป70 บาท ส่งไปกระถางแบบนี้เลยนะคะ ไม่เปลี่ยนกระถางนะป้าแมวส่งทางกระถางแบบนี้เลย70 บาทจ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้าไซส์แม่เอ้ยไม่ใช่ขออภัยเป็นหนุมานใช่เข้าเฝ้า เป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะโตมาเขาจะสวยนะคะ เข้าเฝ้าจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่ของป้าแมวนะคะ นี่ต้นลูกนี่ท่านผู้ชมดูนะคะ ต้นลูกนะ ป้าแมวขายให้วันนี้70 บาทจ้ะท่านผู้ชมมีอยู่2กระถางนะคะ เข้าเฝ้านะ มี2กระถางจ้ะท่านผู้ชมจ๋า นะคะ ต้นนี้ก็เป็นไซส์แม่นะคะไซส์แม่พันธุ์ หนุมานหักด่านค่ะนี่นะคะเขากัดสีมาสวยแล้วนะคะหนุมานหักด่านป้าแมว ขอ100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะมันซึ่งทำยากมากหนุมานหักด่านก็จะเป็นใบออกมาสีขาวๆแบบนี้นะคะเขาจะกัดเป็นสีขาวสวยนะคะ ทีแรก ๆ ก็จะเป็นชมพูนะคะท่านผู้ชมค่ะจะเป็นชมพูนะเดี๋ยวเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะนี่แต่สีขาวมาแล้วนะคะ ที่ใบนะหนุมานหักด่านป้าแมวขอ100 บาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ ท่านผู้ชมชอบบอนสีอะไรของป้าแมวโทรหาป้าแมวได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ จะมีอีกคลิปหนึ่งลงวันเดียวกันนี่แหละของป้าแมวนะจะมีคลิปนั้นจะมีคลิปที่มีบอนสีด่างก็แตกต่างกันไปราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยนะคะบอนสีด่างท่านผู้ชมก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าคลิปนี้มันยาวแล้วป้าแมวกลัว FC จะเบื่อป้าแมวนะเดี๋ยวป้าแมวจะทำไปให้อีกคลิปหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ค่ะป้าแมวขอขอบคุณน้ำใจ FC ทุกท่านนะคะ ป้าแมวขอสวัสดีกลับไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวค่ะ สวัสดีจ้า